สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไปในเสาร์ของมื้อวันที่ สิบห้า นะคะ เดือนตุลาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะเสาร์นี้นะคะแอดภาพพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่ตรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อข้ามโขงพี่น้องคะคลิปนี้แอดโทรหาแม่ตรีสัมภาษณ์แม่ตรีตั้งแต่มื้อวานนี้ช่วงบ่ายพี่น้องคะบัดนี้โทรศัพท์แอดน่ะ อ่ามันโหลดช้าพี่น้องก็เลย ลงแม่ตรีบ่ทันมื้อวานนี้นะคะ ก็เลยมาลงให้เช้านี้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าขอโทษที่ลงช้านะคะ ขอโทษแม่ตรีพร้อมนะคะ พี่น้องคะโทรศัพท์มันช้าเมื่อวานนี้พี่น้องคะเอาแนวทางข้ามโขงของแม่ตรีค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ย เขาในตารางตัววิ่งเอ่อเขาในตารางตั้งหาตั้งหกนะคะ วิ่งเข่าหกค่ะพี่น้องคะวิ่งเข่าหกจับคู่เข่า มาเป็นหกหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข่าหกหาค่ะ พี่น้องมื้อนี้แม่ตรีอ่าก็มีความฝันมาฝากพร้อมด้วยพี่น้องความฝัน เม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่ตรีข้ามโขงมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด ไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ผู้ผัวก็เลยตอบว่า มันก็เป็นหกหนึ่งอันตัวว่าซั่น
อันฝันมาจังไดก็แม่ตรี
แม่แม่ตรีฝันว่าได้ขี่ม้า
ค่ะ
ฝันว่าดันขี่ม้ากับผัว ขี่ม้าซ้อนกัน
ค่ะ ค่ะ
บัดมีเด็กน้อยผู้หนึ่งมาขี่นำดิ
ค่ะ
ผัวนั่งอยู่ทางหน้าเด็กน้อยนั่งอยู่เคิง
ค่ะ
แม่ตรีก็เลยตีใส่ว่ามันบ่มันสิเป็นนั่น สี่หกหนึ่งบ่คือเป็นหกหนึ่งสี่จังว่ามาตีใส่อยู่นี่ บัดนี้มาเข้ากับเลขกับเลขคำนวณดิบัดคำนวณไปกับหกหนึ่งหกศูนย์บัดนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
มาเข้ากันอีกแล้วก็ยังว่า
ค่ะแม่ตรี
บัดนี้ก็ มันบ่ไปไสดอกแม่ตรีว่าอาจจะว่าหาสี่ก็เลยมาเบิ่งเลขทำนายขี่ม้า มันมีหาสี่กับหนึ่งหา
อืม
ทำนายขี่ม้าน่ะ
ค่ะ
ผู้ใดฝันเห็นได้ขี่ม้ามันสิมีดวงดีมันสิมีโชควาสนาว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่า
อันทำนายฝันอ่านทำนายฝันเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่ตรีว่า ว่าสิซื้อไว้อยู่นี่
สี่หกหนึ่งว่าติค่ะแม่ตรี
จ้าแม่ตรีว่าสี่หกหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้เขาเลี้ยงแล้วเนาะบัดเนาะ
ได้ได้เลยค่ะแม่ตรีคะ
ขั้นใดได้เวลาไปแล้วคือสิ <laughs> ขั้นใดได้เวลาไป
บ่ทันได้ได้เวลาค่ะของก็สิได้นาทีกว่า
ฮะ
ของก็สิได้นาทีกว่า
เขาเลี้ยงแล้วเพิ่นว่า ให้เว้าให้มันได้หกเจ็ดนาทีแปดนาทีก่อนจะค่อยได้เพิ่นสิว่าดิเนาะ
<laughs> ได้นาทีกว่าแล้วล่ะค่ะแม่ตรีคะ
จ้า วันนี้ก็เลขตารางแม่ตรีก็เฮ็ดเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อเลขออกเมื่อวานนี่ดินี่เนาะ
ค่ะแม่ตรี
เลขตัวนี้เอาบ่ฝันเกี่ยวเลขหกหนึ่งแม่ตรีก็บ่ได้เน้นน่ะดิบัดนี้ก็คือว่าแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิ ฟังแม่ตรีเว้าล่ะเนาะ
ค่ะ
ที่มันออกมาบางนึงนี่แม่ตรีก็บ่ได้บนบ่ได้วงให้บ่
แม่ตรีบ่ได้วง
หกขานะแม่ตรีอวยหัวกลับให้เนี่ยนะหกขาหกเก้านะ
แม่นแม่ตรีแม่ตรีเน้นเก้าห้าแต่ว่าบ่ได้เน้นหกห้า
จ้า
จ้ามันก็มาอยู่ตัววิ่งก็ได้
มันก็มาอยู่เลขเลขวิ่งก็ยังจังว่าแม่ตรีเบิ่งเอา เลขแต่ล่างก็มาเข่าอีกตัวเนี่ยห้าหกเดี๋ยวว่า
มันเข้าอีกแล้วค่ะแม่ตรี
บ่ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะคือเก่ายังว่าเลขแต่ล่างย่อคิ้วแม่นอีหลีเด้
ค่ะ
ต่าง เอฟ ซี หลายๆนี่ผู้ใดกันกันแม่ตรี จับให้บ่ถือจับซอยแม่ตรีนะเด้อเนี่ยนะเลขกันนะ สิมาตัวใดงวดนี้
ค่ะแม่ตรี
เอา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 แล้วนะ
จ้า
เป็นสองร่องสี่เป็นสี่ร่องสอง
จ้า
ที่เต็นใต้ให้อยู่ดอก
เด่นสี่ร่องสองค่ะ
จ้า จับคู่
ค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
เข้ากันกับความฝันที่นี่เมื่อคืนนี่ผู้ผัวว่ามันก็เป็นหกหนึ่งอันตัวว่าสั่น เก้าสอง
ค่ะ เก้าสองค่ะ
เอาเลขสาม ตัวบัดนี้ก็ เก้าสามสี่
เก้าสามสี่ค่ะ
สี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสามค่ะ
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดค่ะ
นี่แหละตัวมักตัวสอบไม่ตีกะมักซ้ำกันละเลขสามหางนี่ก็ได้สามตัวนี่ก็ได้
ค่ะ
ซื้อไว้ตัวละบาทสองบาทไปพี่น้อง เอฟ ซี หาเพิ่นให้ถือที่เลขเฮ็ดไปสละหาเพิ่นให้โชคให้มีดวงมีนั่นที่เฮ็ดไป
ค่ะ
ก็ถือสองเทียเต้สิได้บุเลขสามตัวก็ได้แต่แต่สุดแม่ตรีปล่อยไป
ค่ะ
แปดสองสอง
โอ
แม่ตรีปล่อยไปแปดสองสองงวดนั้น
้ ค่ะ
เลขผลมาออกสองสองแปด
ค่ะ
งวดนั้น เอาอันนี้เอาวงกลม
จ้า
สามสี่
สามสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
จ้าเนี่ยตัวมักตัวชอบส่วนตัวของแม่ตีดอกนี่จ้า
จ้าแม่ตรี
น้อง เอฟ ซี มักกระจัดขัดกระพานละหลายตัวก็มีแม่ตีก็มีตัวเน้นตัวนั่นให้อยู่เนาะจ้าเนาะ
ค่ะแม่ตรีคะ
แม่ตียังไม่ได้ปล่อยเลขอยู่นี่นะมื้อนี้
โอ้บ่ทันได้ส่งให้
เอาก็เฮ็ดน้องก็เฮ็ดบ่ได้ปล่อยอยู่ได้มื้อนี่นะ
อ๋อค่ะ บ่ทันได้ส่งให้เอฟซีว่าติคะ
นี่เอาก็ให้ ของเอาก็ให้เบิ่งแล้วรวยนี่ให้แอดนี่
จ้า
ให้ปล่อยก่อนน่ะนะก็เลยบ่ได้ส่งนะ
ค่ะ
จ้ะผู้ติดตามก็หลายอยู่ดอกหลายคนอยู่
ไปเบิ่งแม่ตรีไปเบิ่งคอมเมนต์แหมมีแต่เพิ่นคอมเมนต์ดีๆดิ
วันนี้ก็ จ้า
เพิ่นว่าโอ้ยคิดถึงแม่ตรีเนาะคิดฮอดแม่ตรีซันนี่เพิ่นว่า เอฟ ซี ก็ได้ เอฟ ซี แม่ตรีหลายเนาะ
จ้าโอ้ย แม่น เอฟ ซี แม่ตีก็โอ้ยหลาย
ค่ะ
แต่ว่าแม่ตีบ่ได้ออกอากาศซื่อๆแม่ตีบ่ได้ออกอัน YouTube ซื่อๆ
ค่ะ แต่ว่าอยู่ในไลน์นี่ก็หลายคนแล้วเนาะแม่ตรี
บัดนี้อั่น จ้าคนก็นำติดตามหลายอยู่นะ
อื
แต่ส่งจังซี่ก็
ม
ก็ดีใจ ดีใจคิดฮอดแม่ตีคิดฮอดคิดถึงแม่ตีก็เบิ่งอยู่
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถามหาแม่ตีงอมแงมบ่โดนก็ ไปค้นแล้วอยู่นำพศเพิ่นแล้วบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
จะค่อยมาขอเป็นเพื่อนกับแม่ตีก็ได้ส่งให้
อ๋อ
เมื่อวานนี่เพิ่นก็อยากมาหาแม่ตีอยู่ตัวพ่อปีซ่าก็มาหาแม่ตีอยู่เมื่อวานนี่
เอฟ ซี พ่อปิชานั่นน่ะ
จ้ามาหาแม่ตีพี่ดิเมื่อวานนี่นะ
โอ้
เคยเห็นแล้วจักเที่ยบ่พ่อปีซ่า
เคยเห็นแล้วตะกี้ก็ตำสัมภาษณ์เราอยู่บางหนึงอะโทรหาเราได้ดิพ่อปิชานั่น
โอ้โอ้
รู้จักเราอยู่เป็น
เมื่อวานเนี่ยเราก็มาเล่นนำแม่ตีนี่ล่ะ
เออค่ะค่ะ โอ้เรามาเรามาเล่นกับแม่ตรีติคะเมื่อวาน
จ้าเมื่อวานเมื่อวานนี่เรามา
เออค่ะ
คุยกันจังโดนเสี้ยนต่อเสี้ยนมาหากันเนาะนี่วะ
<laughs>
<laughs> เสี้ยนมาหาเสี้ยนว่าซั่นว่าว่ากับพ่อปีซ่า
ค่ะ
แล้วก็ย่างก็ย่างมันนี่อยากน้ำแม่ตีก็ คนต่างคนต่างขาบ่ดีเนาะแม่ตีก็ ย่างไปตักน้ำมาให้เรากิน <laughs>
ค่ะ
แล้วก็มาหาแม่ตีตลอดนั่นล่ะ
อืม
ช่วงนึงแล้วเดี๋ยวนี้เราก็ขาบ่ดีตะกี้แล้วก็
เราเป็นอิหยังอ่ะ
มาหาแม่ตีตลอดเลยล่ะ
แม่เราเป็นอิหยังอ่ะพอปีซ่าคะตะกี้ราคาเราดีอยู่เดิค่ะ
ตะกี้ขาดีอยู่แล้วมาล้ม
อ๋อ
ก็มาล้มตัว ก็เลยว่าคันอยากได้ยินเสียงแม่ตีเว้านะกันพอปิซ่าบ่ได้มาก็เบิ่งในช่องอันแอดเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเด้อซั่นดอกบอกเล่า
ค่ะ
บอกแล้วอยู่ คันเบิ่งแล้วก็กัน กดไลค์กดแชร์นำแหน่ <laughs> ว่ากันบอกกันอยู่
<laughs> ค่ะแม่ตรีโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า นี่แหละความฝันก็วางซั่นแหละแอด
ค่ะแม่ตรีฝันว่าได้ขี่ม้าไปกับผัวแล้วก็มีเด็กน้อยเนาะค่ะแม่ตรีเนาะ
จ้ามีก็มีเด็กน้อยแต่ว่าแม่ตีบ่ลงอ่ะดิคันลงมันสิหลายหาง แต่ว่ากับแม่ตีบอกว่าคันมันคันเป็นเนี่ยมันสิเป็น หกหนึ่งสี่หรือหกสี่ หรือสี่หกหนึ่งแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ผัวบอกมาแล้วเด้
ค่ะ
ผู้ผัวบอกมาแล้วเด้ว่า เจ้าว่ามันสิเป็นตัวใดฉันถามผัวในความฝันดินี่น่ะ
อ๋อ
ถามผัวผัวก็เลยตอบว่า มันก็เป็นหกหนึ่งอันตัวว่าซั่นแล้วว่า
ในความฝันตินี่ค่ะแม่ตรี
จ้าถามในความฝันนี่นี่บ่แม่น ในความฝันนี่บ่แม่นถามกันตัวนั่นนี่นี่ฝัน
โอ้ เอ้า ค่ะ
เว้ากันในความฝันดิ
โอ้ยแสดงว่าได้เป็นตัวตัวนั้นเนาะแม่ตรี
ก็นั่นล่ะจังว่าเอ้า นอนหลายฝันหลายเนาะเจ้าว่าซั่น เป็นยังมื้อเช้าก็จังมาสอนให้กันฟังว่าเอ้าเจ้าคือบอกเลขข่อยคักแท้เมื่อคืนว่าซั่นตื่นเช้าก็เลยมาสอนให้กันฟัง
ค่ะ
อันเจ้าบอกเลขข่อยหกหนึ่งดิเมื่อคืนนี่ว่าซั่น นอนหลายฝันหลายเนาะเจ้าผู้ผัวยังว่าอยู่ดีบัดนี้
<laughs> ค่ะแม่ตรี
นี่ล่ะมีจังซี่ล่ะเลขไม่ตีก็ได้
ค่ะ ได้ได้ค่ะแม่ตรีค่ะ
แต่ว่ามันก็ มันบ่ไปใส่ดอกกันว่าเลขตารางนี่พี่แต่ว่าเราจับบ่ถูกเท่านั้นแอด
ค่ะแม่ตรี
ก็ถือคือเก่าหั่นล่ะ เอฟ ซี แม่ตีนี่ผู้ลางคนนี่สิไปจับเองนี่ลางเที่ยถือฮอดสามตัวพุ่นดิ
ค่ะ
บ่ว่าไทยบ่ว่าลาว
ค่ะ
ควานกับแม่แม่ตีก็มาเล่น มาเล่นเก้าศูนย์ไว้ เก้าศูนย์ไว้ได้สองหมื่นสามหมื่นเลยดิ
อันใดก่อนคะ
แจกอันรัฐหวยรัฐบาลไทยว่าเรียงหวยรัฐบาลไทย้
โอ ค่ะงวดนี้บ่แม่ตรี
แต่ย้ำย้ำใช่แม่ตีย้ำโค้งสุดท้ายอยู่บ่
ค่ะ มื้ออื่นมื้ออื่นนะเบิ่งแล้วรวย
เว้าเรียงรัฐบาลไทยก็
เออมื้ออื่นเบิ่งแล้วรวยสิโทรหาแม่ตรีอีกเทื่อนึงเอาโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะแม่ตรี
จ้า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 
ได้ได้ค่ะ
จะค่อยเอาโค้งสุดท้ายเนาะ
ได้ค่ะแม่ตรี
แม่ตีสิค้อนออกมาอีกบ่หลายตูนนะ
ค่ะ
แต่ว่ากันว่าหาศูนย์หาหนึ่งมันก็ก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
จ้า
ทั้งไทยทั้งลาว อันสิว่าโอ้ยคือปล่อยหลายตัวแต่เหยียบพ่อลอยแล้วสิว่า <laughs> อยากเป็นสิว่า
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าตีก็มักหาซื้อศูนย์เก้าบ่บ่ได้แหมแอดเดี๋ยวนี้
ศูนย์เก้า
จ้ะ
โอ้โอ้มันก็มอมือแล้วเนาะค่ะแม่ตรี
จ้ามันบ่ได้ลอตเตอรี่ก็บ่มีพากันมาซื้ออั่นกับพ่อปีซ่าพากันอยากได้ศูนย์เก้าบ่มี
อืม ค่ะ โอ้ยของเราศูนย์เก้านี่เราเน้นตัวเดียวดิแม่ตรีศูนย์เก้า
แม่ตีก็เลยเอาไว้ จ้า
อืม
บัดนี้ก็เลยมาซื้ออั่นมาซื้อปันกันผู้ละใบเมื่อวานนี่พอปีซ่าเราบอกว่าสองใบ
โอ้ ค่ะ
เราเลยเอาใบหนึ่งอันที่ว่าสองห้าแปดน่ะ
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยแบ่งกันเอาผู้ละหกล้านเนาะอันแม่ตีว่าซั่นแล้วว่า
เออค่ะจ้า
พอเวลาแล้วไป
พ่อพ่อเวลาแล้วค่ะแม่ตรีคะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าขอบคุณแม่ตรีหลายๆเดี๋ยวมื้อ
เฮงปังๆเด้อเอฟ
จ้า
ซีเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วรวยหาเก้าเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ให้ทางช่องได้โด่งได้ดังนำแน่
ค่ะจ้า
บ่ไปซ่องใดก็ซ่องอยู่ห้องแอดเบิ่งแล้วรวยผู้เดียวเท่านี้แหละบาดนี้
ค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณแม่ตรีหลายๆเด้อค่ะแม่ตรีขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่าจากแม่ตรีเด้อพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงพี่น้องคลิปนี้เอสสัมผัสแม่ตรีตั้งแต่เมื่อวานนี้ดิพี่น้องอืมของก็สิได้ลงให้แม่ตรีนะคะเมื่อวานนี้โทรศัพท์มันโหลดช้ามากๆโหลดบ่ทันพี่น้องเมื่อวานนี้แอดกะกว่าสิได้นอนเนาะพี่น้องประมาณสี่ทุ่มพุ่นล่ะกว่าสิลงคลิปนะคะก็เลยอ่าเอาแนวทางแม่ตรีมาลงให้เช้านี้นะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่ตรีนะคะข้ามโขงเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขตารางแถวแรกนี่หกเก้าเจ็ดแถวล่างศูนย์ สาม สี่มื้อนี้แม่ตรีเราวิ่งสองกับสี่ค่ะพี่น้องแนวทางมีอ่าสาม สี่ เก้า ห้า เก้า หก สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด แปด สาม เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สองนะคะพี่น้องคะสามตัวเก้า สาม สี่ สี่ เจ็ด สาม หก สี่ เจ็ดแล้วก็ความฝันของแม่ตรีนี่สี่ หก หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่ตรีเล่าเน้นให้ค่ะสาม สี่ เก้า ห้า เก้า หก สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สามกับเก้า สองพี่น้องคะบัดนี้นะคะแนวทางของแม่ตรีงวดวันที่สิบสามเนาะกะเขาทั้งในตารางนะคะหากับหกแล้วก็เขาเลขวิ่งหกจับคู่เขาหกหานะคะพี่น้องคะมื่อนี้พี่น้องเอาแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอด้วยนะคะมื่อนี้มีแนวทางความฝันมาบอกสู่ฟังพร้อมเด้อพี่น้องเด้อของแม่ตรีนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะอ่าตัวที่แม่ตรีแล้ววงกลมนี่คือตัวเน้นเด้อพี่น้องตัวที่บ่วงกลมนี่มาได้คือกันนะคะคือจังหวะที่ผ่านมานี่หกห้าเนี่ยแม่ตรีเราบ่ได้เน้นให้เด้อพี่น้องเด้อออกตัวที่บ่เน้นนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ นะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะอ่าจากแม่ตรีเด้อพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณขอบคุณข้อมูลมื้อนี้นะคะ จากแม่ตรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะที่สิได้หาแนวทางใหม่ๆนำแนวทางใหม่ๆมาฝากมาตอน พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางข้ามโขงของแม่ตรีค่ะ มีทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ